วันนี้นะครับผมมี สอง ตัวเลือกให้เลือกนะครับ ขึ้นมาตามนี้ หนึ่ง และสองนะครับ ซึ่งผมอยากให้คุณตั้งจิตตั้งใจดีๆ ตั้งจิตเลือกตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่า หนึ่ง และ สอง อันเนี้ยให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน แต่จะบ่งบอกถึงดวงชะตาโอกาสและโชค หลังจากนี้เป็นต้นไปจนถึงท้ายปีกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้อาจารย์แบงค์อยู่ที่ขอนแก่นเนาะ อยู่ บ้านญาตินะครับนะ บ้านของ ตัวของแฟนนะครับนะ ก็บ้านสวนเป็น feel นี้เนาะ อ่ะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเลือกกันได้แล้วนะครับ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจดีๆ ตั้งใจฟังนะครับ มันเริ่มสำหรับคนที่เลือก ตัวละครที่สองก่อนนะครับ ตัวละครที่สองเนี่ยบ่งชี้อะไร บ่งชี้ถึงโอกาสครับ คุณกำลังจะได้รับโอกาสโชคดีในเรื่องของคนอุปถัมภ์เข้ามานะครับ ถ้าเกิดในเรื่องของความรักนะครับ จะได้เจอคนที่แก่กว่า โตกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำใจเย็นรับฟังคุณนะครับ ซึ่งอาจจะเข้ามาในฐานะ partner คู่หูเพื่อน หรือแม้กระทั่งทางออนลงออนไลน์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานผู้ใหญ่จะเอ็นดูนะครับ ช่วยเหลือเรานะฮะ การงานก็จะไม่ค่อยติดขัดมากนะฮะ ส่วนในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปจะมีคนมาอุปถัมภ์หนุนนำ เพราะฉะนั้นชีวิตก็เลยจะง่ายขึ้น จะเรียกว่าตกถังข้าวสารในบางทีก็ยังพูดได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคงเป็นในมุมว่าชีวิตมันจะง่ายขึ้นครับ จากที่ลำบากอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะเบาลง ส่วนในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภให้ทำบุญกับพระสงฆ์ พระสงฆ์ป่วย กับ ไป ไปที่สถาน กำพร้าครับ ผู้ใหญ่อะไรพวกนี้นะ ไปทำบุญแล้วจะดีมากๆเลยครับ คุณจะได้โอกาส คุณจะหนุนดวงและพลิกดวงได้จากสิ่งนี้นะฮะ นี่คือสำหรับคนที่เลือก ตัวละครที่สองนะครับ และแน่นอนนะครับ กลับมาที่ตัวละครที่หนึ่งนะดียังไงอะเรามาฟังกันนะครับ ต้องบอกเลยในเรื่องของดวงในเรื่องของการงานคิดโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่อะไรใหม่ๆจะทำได้ค่อนข้างดีโดดเด่นมากๆ รวมทั้งโอกาสอะไรต่างๆจะเข้ามาอย่างแบบคาดไม่ถึง โปรเจกต์ที่คุณคิดไม่ถึงก็จะโผล่เข้ามารวมทั้งอยู่ดีจะได้งานก็แบบเฮ้ยได้มันได้ไงวะอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเจอเป็น feel นี้นะครับ รวมทั้งนะฮะเราจะได้เจอกับคนดีๆเข้ามา คนดีๆเนี่ยอาจจะหมายถึงคู่ครองก็ได้นะครับ เพื่อนก็ได้นะครับ มิตรภาพใหม่นะเอาว่าช่วงนี้เราจะได้เจอคนใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวไปทำกิจกรรมนอกสถานที่แล้วคุณได้เจอคนเนาะ รวมทั้งนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ทุกครั้งที่คุณเดินทาง ทุกครั้งที่คุณไปทางไกลนะครับ คุณจะได้โอกาสและคุณจะได้เงิน อาจจะต้องลองมาสังเกตดูว่าอยู่บ้านนะได้เงินน้อยกว่าหรือเปล่า และพอออกไปนอกบ้านได้เงินมากกว่าหรือเปล่านะฮะ ในเรื่องของความรักจะได้แฟนจากทางไกลออนไลน์นั่นเองนะ หรืออาจจะต้องเป็นคนต่างจังหวัดคนละจังหวัดไม่ใช่จังหวัดเดียวกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของความรักในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนอ่ะยืนยันเรื่องนี้เลย ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ คุณจำเป็นต้องไปไหว้พระใหญ่ ประจำเมืองที่คุณนับถือนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นแบบโชติช่วงเลย คุณเชื่อไหม ไม่ว่าคุณเลือกหนึ่งหรือสองดีทั้งสิ้นเลยนะครับ